แล้วให้ชาร์จไหมถามหน่อย
ก็ไปชาร์จดิเนี่ยเดินมาทำไมเนี่ย
อะไรกันน่ะ
ไปห้องสมุดกันไปนอน
เนี่ยมึงชาร์จตรงนี้ก็ได้เนี่ย
เอาจริงเหรอ
เนี่ยน่ะ
จริงดิ
น่ะ เออ
ที่ตาจะดีทำไม่สวยอ่ะ ต้องให้กูสอนก่อน
อ่ะอ่ะสอนมา
เออ
เออ
ตาด้วยตาต้องกระพริบสองที
เออ
พอเป็นอย่างนี้ละเออเออเอองั้นแหละ
เออเออเออ
เป็นเหี้ยอะไรกันนะ
คือว่ามันไม่กระดิกเหมือนมึงไงเออ
เฮ้ยกูได้แล้วกูได้แล้ว เออเออเออ
ถ้าอะไรต้องมีมือ
ถ้าเยอะไปกูจะ
เออ
มากไปแล้วมากไปแล้ว
ทำฟันนะถ้าเยอะไปต้องห่วงทั้งตาทั้งปากเออเออ
เออ อุ๊บอุ๊บนี้ คิดอยู่ครับ
ก็บ้าทำตามมึงอ่ะ
อุ๊บ ถึงมอง
เกี่ยวอะไรกับอุบวะ
อยู่
เอาตบเลยนะมองเนี้ยไม่ได้กลัวนะ
ใคร
จะจะบอกป้านฤมล
ใคร
อธิการบดีชื่อนฤมลคือป้านฤมลบอกป้ามนแน่
ปานาลืมว่า
เขาชื่ออะไรนะพี่มน
มึงไม่รู้จักติดเชื้อเขา
ร้านนม
พันธ์
ตอนไหน
มน
ฮะ
เออ
จริงกูว่าหาพี่เต้ยไม่เจอ
พี่เต้ยหายพี่เต้ยเราพินกูออกกูไม่เคยตอบพี่เต้ย อุ้ยเหม็นอะไรอะแก เหม็น
รถขยะแฟนมึงมาแล้ว
เหม็นมันลุ่มสิวอะโอ้ยกินแล้วชินแล้ว
<laughs>
เราเหม็นพวกเนี้ยพวกสเต็กพวกน้ำหอมพวกดอกกุหลาบเราเหม็นมากเลยเราชอบกิน
แล้วเวลาเขาให้ดอกไม้มึงเขาให้ดอกอะไรอ่ะ
ดอกไม้จันทร์
ฮะ เขาไม่เคยให้อ่ะ
คือแล้วเขาให้อะไรเป็นของขวัญล่ะ
ไส้ปลา ไส้ปลา
เครื่องปรุงปลา
โคตรสลัม
พุงปลาอย่างเงี้ยพุงปลาหน้าดองดองเขาบอกเอาไปต้มกินนะมันอร่อยดี
แน่ถ้ามึงจะมีผัวแบบนั้นมึงอย่าเลยมึงไปตายเถอะ
แล้ว แล้วเขาหามาให้จากไหนไป
หาไม่เจอ
เขาหาให้กิน
ไปแวะซื้อตลาดหรือว่าคุยคุยตรงไหน
แวะที่แวะที่ร้านร้านถังเขียวร้านถังเขียวถังถัง
ตลาดเทเวศ
เฮ้เต้ย
เหลือง
ทางเขียวนะ
เขาเดินตลาดเทเวศเดี๋ยวตอนเย็นๆที่ตลาดแม่ค้าเขาทิ้งอะไรมา
เออจับหนูให้กูกินอย่างเงี้ย
ชอบไหม
หนูก็แมวตอนแรกเอามาเลี้ยงเมียวเมียวเมียวมันไม่ใช่หนูนี่
กินแม่งเลยเขาไม่ใช่แมวแดกแม่งเลย
เอาไปตุ๋นหนูว่าขาหมูตอนแรก
โอ้ยกามค้าง
มึงเก็บไว้หน่อยดิ
นี่มึงอัดวิดีโออ่ะ
มึงเพิ่งรู้เหรอ
อีนี่ให้กูถือไว้
อัดทำไมอ่ะ
กูกูจะปิดยังไงล่ะแคทเอ้ย
ปิดตรงนี้พับเข้าไป
ปีนี้ข้าวไม่
เราไม่เป็นไร
ตกใจ
ไม่ว่า
มึงสั่นขากูนึกว่าแมววิ่งผ่าน
โอ้
ราชมงคลพระนคร
ปีหน้า
อีไอ้นี่ก็ตีนมึงอ่ะ
โอ้โห
เออตกใจเหมือนแมวอ่ะ
มันมาทีละนิดมันก็งอกแมวกูก็นึกว่าแมวจริง
รันเดอร์เวอร์ ชอบอ่ะ
อะไรของมึงนักหนาดำขนาดนี้เนี่ย
รันเดอร์เวอร์ ฮูรันเดอร์เวอร์
แล้วต้องลองคิดคำขวัญกันออกยัง
มึงมหาลัยมอมันเล็กจริงๆนะว่าไม่มีสถานที่
ๆได้ถึงเที่ยงคืนไม่เป็นไรหรอก
ล่มทรายไปพักผ่อน
หน้าเป็นสิวอ่ะ
ถึงนาทีที่ยี่สิบสามจุดห้าสิบเก้า
ไหนไหน
มึงจะซูมมาทำไมเนี่ย
นาทีไม่ออกเลย
อะไรนะ
ส่งไว้แบบที่อาจารย์บอกแหละส่งไว้
หน้าเป็นสิว
เออ
ก่อนอาจารย์ขอจองเวลาไว้
จองเวลา
จองเวลาก่อนพรุ่งนี้ส่งใหม่
ไอ้เหี้ย ใครจะกล้าทำ
นึกไม่ออก
เฮ้ยหยุดไม่เป็นด้วยอ่ะ
พึ่ง
นี่